เจ้าของธุรกิจหรือว่าคนทํางานที่อาจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆนะครับถ้ามีบ้านอยู่ใกล้ๆถนนบางนาตราดแล้วก็ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยเนี่ยแถมมีเมกาบางนาแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยครบครันกันเลยขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่อารีนาการ์เด้นบางนาสุวรรณภูมิครับซึ่งตอนนี้เขามีบ้านโซนใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ออกแบบได้แบบโมเดิร์นจริงๆแถมวสถัสดุแต่ละชิ้นเนี่ยที่ให้เลิศมากๆพูดขนาดนี้แล้ว พร้อมกันไหมครับถ้าพร้อมกันแล้วไปพบกับคุณใหม่กันเลยครับสวัสดีสวัสดีค่ะพี่แอนดี้โครงการอารีนาการ์เด้นบางนาสวนภูมิยินดีต้อนรับค่ะขอบคุณมากๆเลยครับนี่คือน้องไหมนะครับที่เป็นเจ้าของโครงการนี้ค่ะวันนี้ดีใจมากๆาเลยค่ะที่พี่แอนดี้มาเยี่ยมโครงการของเรารเป็นที่แรกเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับอันนี้ได้ข่าวว่าเพิ่งเปิดมันมาเลยโซนใหม่นี้ใช่ค่ะนี่เป็นโซนใหม่เลยค่ะซึ่งอยู่ด้านหน้าของทางโครงการต้องบอกพี่อันดี้ก่อนเลยนะคะว่าโครงการของเราเนี่ยมีหลายเฟสค่ะคซึ่งข้างในเนี่ยได้ขายไปหมดแล้ว ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าที่ไว้วางใจที่มาอยู่อาศัยกับเรามากๆเลยค่ะขอบคุณด้วยเหมือนกันโอ้โหรู้สึกแบบเป็นลูกบ้านที่นี่แล้วรู้สึกอุ่นใจจังเลยอะ่ะเจ้าของดูแลเทคแคร์เป็นอย่างดีเลย <c oughs> นะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้เรามาโฟกัสกันอยู่ที่โซนใหม่ด้านหน้าโครงการใช่เลยค่ะมีทั้งหมดกี่หลังมีทั้งหมด7 3ยูนิตค่ะอันนี้มีกี่แบบครับเนี่ยแบบบ้านของเราจะมี2แบบค่ะเป็นแบบพรีเมียและเอ็กซโอค่ะครับผมพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด220ตารางเมตรค่ะครับผมตั้งอยู่บนที่ดิน 66ตารางวาค่ะพี่ได้สังเกตดูนะคะแบบบ้านของเราเนี่ยจะเป็นสไตล์โมเดิร์นลักชัวรี่ค่ะครับผมความแตกต่างระหว่างเก่าและใหม่นี่มันยังไงฮะอ,อ๋อถ้าเป็นแบบใหม่นะคะเราดูข้างบนจะเป็นเชอรเลสค่ะครับซึ่งให้ความรู้สึกที่เป็นสไตล์รีสอร์ทยังคงไม่ทิ้งแบบเก่าอ๋อโอเคยังมีการเขาเรียกว่าคอนติเนียลของความเป็นกล <Green Eye. S 1> ิ่นอายคอะโหเลิศมากเลยทีเดียวของเราเนี่ยจะสร้างโรงจอดรถมาเพื่อให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วฟรีฟรีไปเลย <Okay. S 2> สำหรับประตูของเรานะคะครเราให้เป็นออโตเกตไปเลยค่ะอืโหสุดยอดคุณผู้ชมครับดูใหญ่มากเอา้าตอนนี้ผมว่าเข้าไปดูเลยไหมไปเลยค่ะไปครับมายิน<ฮ>ดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งค่ะกับภายในบ้านของพรีเมียโอ้โหอันนี้คือใช้ที่มีชื่อว่าพรีเมียรเป็นใหญ่สุดของเฟดนี้แล้วค่ะ ก็คือเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือ220ตารางเมตรพ<ช>ื้นที่ไอ,อ,อ้อยนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คืออยู่บนพื้นที่66ก <6, S 2> ตารางวาถูกค่ะมีทั้งหมด4ห้องนอน3ห้องน้ําแล้วก็สามารถจอดรถได้อย่างสองคันตามที่เราเห็นด้านนาค่ะพื้นที่ฟังก์ชันตรงนี้ใชนี่คือห้องห้องรับแขกใช่ไหมฮะใช่ค่ะนี่เป็นห้องรับแขกของเราสังเกตได้ว่าจะใหญ่มากซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าอยากจะกั้นห้องนี้เป็นห้องสําหรับผู้สูงอายุ ใหญ่เลยทีเดียวใช่ค่ะและได้ข่าวมาอีกเลครับว่าด้วยความที่โซนใหม่เฟสใหม่แล้วเนี่ยก็ยังแถมความเป็นเทคโนโลยีใ,ใหม่ๆเข้ามาให้ด้วยใช่ค่ะเพราะเทคโนโลยีนะคะทุกวันนี้มีผลต่อชีวิตประจำวันของเรามากแน่นอนครับ,รบอันดับแรกเลยนะคะไฟของเรารจะใช้เป็นระบบทัสกินและแถมนะคะเรายังมีโมชั่นออโตโมทิเป็นไฟลักษณะการใช้งานของมันก็คือเมื่อคุณเข้าสู่ห้องนั้นไฟจะติดหรือปิดโดยอัตโนมัติคือคือคอต้องเซตเอาไว้ใช่ไหมฮะ ไม่ค่ะเป็นเหมือนเซนเซอร์ค่ะอ๋อเหรอใช่ซึ่ง p r e เมียเนี่ยจะติดทั้งหมด3จุดและเห็นเดี๋ยวก่อนมีบอสอันนี้คืออะไรฮะอันนี้เป็นสัญญาณการขโมยค่ะที่เราให้ลูกค้าทั้งหลังเป็นส่วนที่สามารถลิงก์เข้ากับสมาร์ทโฟนของเราได้ด้วยนี่ไงสังเกตได้น,น,นะคะว่าเนี่ยสัมผัสถึงสวนอ๋อตัวสีก็คือนี่มาตรงนี้<ช>มาตรงนี้แล้วก็โค้งมาตรงนี้ใช่คือเราสามารถจัดสวนแล้วก็เทควิว ได้อย่างสบายใจเลยค่ะโอเคเลยเห็นภาพอันนี้เป็นห้องทานข้าวค่ะครับผมซึ่งจะพอดีพอดีสําหรับการใช้งานของเราครับวางจีโต๊ะใหญ่วันนี้ได้เลยนะสบายเลยค่ะมันจุคนได้เยอะเลยทีเดียวใช่ค่ะสวยไหมคะว้าวคือมันมันมันตัดดีอ่ะใช่ใ้ความเขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์สีดำเนาะใช่ค่ะมันจะดึงความโดดเด่นเข้ามาครับ ข้างล่างนี่ก็ใหญ่แล้วนะข้างบนนี่เป็นไหนเนี่ยสวยมากเลยค่ะเพนนี่รู้สึกอะไรไหมคะครับถึงความแน่นหนึบของบันไดของเราเออนี่กำลังยงถามอยู่ว่าวัสดุที่ใช้นี่คืออะไรวัสดุของเรานะคะใช้เป็นไม้จริงค่ะซึ่งเป็นไม้แดงมาจากโรงงานค่ะอ๋อเหรอฮะซึ่งมีความแข็งแรงมากๆแลวสีสวยด้วยนะใช่ค่ะเออแล้วนี่โอ้นี่เป็นสแตนเลสแน่เลยใช่ค่ะเป็นสแตนเลสเหนียวแน่นหนึบแน่นหนึบเลยค่ะเยี่ยมเลยอันนี้เป็นไม้ปาแก้เข้าลิ้น เป็นไม้แดงค่ะก็คือวัสดุเดียวกันใช่วัสดุเดียวกันอ่ะเดี๋ยวไปดูแมสเตอร์กันดีกว่าได้เบดรูมของเรานะฮะไปค่ะาสเตอร์เบดรูมค่ะน่าและที่อยากดูว้าวค่ะเมื่อกี้นะคะเป็นสวิตไฟทัสกินข้างล่างข้างล่างใช่ค่ะข้างบนเรามีปลั๊กที่เป็น usb ให้ด้วยเหรอใช่ค่ะเออเฮ้ยดีเก๋ออันนี้ทำมือถือใช่ไหมคะทำหัวหายปุ๊บไม่ต้องกลัวเลยค่ะ สามารถเสียบได้ usb เสียบปุ๊บชได้เลยได้เลยค่ะนี่ไงคิดให้เราก่อนเลยถูกต้องค่ะเยี่ยมครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องนอกกันดีกว่านี่ในห้องนี้โอ้นี่คิงไซส์สบายสบายเลยนะครับพื้นที่เยอะโอ้โหเลยต้องเยอะเลยเอาตรงนี้ใส่โซฟาไปอีกตัวยังได้ถูกต้องนะครับอ่ะมาดูส่วนของ walk in closet ค่ะอันนี้เป็น walk in closet ก่อนเข้าห้องน้ำาสเตอร์เบดรูมสวยงามมากเลย นี่เลยครับห้องครัวห้องน้ำห้องน้ำนะจ๊ะนี่ถ้าโอทูลใหญ่ขนาดนี้แล้วสวยด้วยผมทานข้าวในดีก็ยังได้เลยชอืชั่โคค่ะเฮ้ยเป็นสุขภัณฑ์อัจฉริยะครับเป็นออโต้ใช่ไหมใช่ค่ะเป็นออโต้ฟัดติ้งตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมค่ะโอ้แพง้วเนี้เหมือนห้องน้ำญี่ปุ่นเลยค่ะอะ อันนี้เป็นส่วนของ m a สเตอร์เบด o ูมใช่ค่ะห้องน้ำน่าทานม,มากเฮ้ย,ยน่านอนมาาเอ้ยน่าอาบน้ำมากเ,เดี๋ยวเข้าไปต่อดีกก่อน ภาพรวมทั้งหมดของอารีน่าการเดินบางนาสวนภูมินะครับซึ่งย้ำอีกทีว่าเป็นโซนสุดท้ายแล้วใช่ค่ะเฟสสุดท้ายแล้วใช่ค่ะนะครับซึ่งมีแค่73หลังถูกต้องค่ะนะวันนี้เราได้ว่าเยี่ยมเยียนที่พรีเมียร์ใช่ค่ะอีกอีกหลังหนึ่งคือชื่อเอ็กซค่ะครับจะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด190ตารางเมตรค่ะตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มต้นที่52ตารางวาค่ะอันนี้คือทั้งหมดแล้วที่เราไปดูกันมาไม่มีอะไรตกหล่นแล้วตอนน ตอนนี้เรากำลังเปิดโซนแรกนะคะที่14ยูนิตค่ะอ๋อโอเคใกล้หรือยังใกล้แล้วค่ะและต้องบอกนี่คุณผู้ชมสำคัญที่สุดคือโครงการนี้เป็นโครงการที่มีคนพูดถึงเยอะเพราะอะไรเดินทางจากที่บ้านตรงนี้เลยที่เราอยู่เนี่ยไปยังสูญอุณภูมิเนี่ยเพียงแค่10นาทีเท่านั้นใช่ยูเทิร์นเดียวถึงเลยถูกต้องค่ะอยู่ตรงนี้ใช่เดินทางสะดวกไปต่างประเทศง่ายๆต่างจังหวัดสบายๆเลยถูกต้องค่ะและความคืบหน้าโครงการตอนนี้เป็นไงครับ โครงการของเรานะคะ14ยูนิตแรกเนี่ยจะสร้างเสร็จและพร้อมโอนปลายปีนี้ค่ะปลายปีนี้แล้วใช่ค่ะถ้ามีโอกาสรีบมาเลยเพราะที่นี่รอคุณอยู่กับไอหน้าการ์เด้นบางนาสวนภูมิค่ะวันนี้ต้องขอบายบายจากโครงการที่น่ารักและแสนลักชัวรี่ขนาดนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่จ้า